สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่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 ดูอะไรนี่ครับเพื่อนๆ
ดูดนมแล้วเหรอ
ดูดนมอีกแล้วครับ แอบดูดนมพี่อ้วนอีกแล้วครับเพื่อนๆ เห็นนะ โอ้ดูพี่อ้วนนอนครับพี่อ้วนนอน นอนให้คุณน้อยดูดนมครับ ดูดอย่างนี้กำลังดูดนมอย่างสบายใจเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับ โอ้โหโตเป็นควายยังดูดนมอยู่เลยครับ เก่งจริงๆอ่ะพี่อ้วน <laughs> พี่อ้วนบอกโอ้ยน้อยเอ้ยมึงจะอะไรนักหนา <laughs> เออจะนอนพักผ่อนอากาศร้อนๆยังมานั่งหานมอยู่ดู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 โอ้โหดูครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม รักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ <laughs> มีแต่พี่ติมอะตอนนี้ <laughs> โอ้ยถีบหน้าถีบหน้าถีบหน้าน้อยพอแล้วน้อยพอแล้ว <laughs> พี่อ้วนไม่ให้ดูดแล้วโตแล้วอืมหนูอยากดูดนะหนูอยากดูดอีกนะ เออเพื่อน <laughs> อยากดูดนมพี่อ้วนอ่ะอืม ไม่รู้ใครมาครับไม่รู้ใครเดินมาครับนี่ครับใครมาเอ่ยลาต้ามาครับลาต้ามาหาพี่อ้วนน้องน้อย นี่ พี่อ้วนไล่ไปแล้วไปเลยต้าไปเลย <laughs> นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นั่น <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ <laughs> ทำไมครับคุณนายอ้วนฮะ อ้วนบอกน้อยแอบกินนมอีกแล้วพ่อเอ้ย <laughs> เออ เห็นไหม เออใจดีจริงๆเลยแมวอ้วนเนี่ยฮะพี่อ้วนนี่ใจดีครับผมนี่ นี่น้อยหลังจะกินนมเสร็จมาอยู่นี่ครับทำไมเนี่ยลูกฮะ ฮะ ทำไมเนี่ยครับ ฮะ เนอะตาอยู่นู่นครับ ตาอยู่นี่นะครับผมสวัสดีครับตาสุดหล่ออยู่นี่นะ นอนหล่ออยู่เนี่ย อืม หล่อแบ๊วเลยนี่ถ่ายรูปสักหน่อย <laughs> หล่อแบ๊วเลยครับนี่น้องน้อยครับ ส่วนพี่ติมอยู่นี่นะครับเราไปดูพี่ติมกัน นี่ คุณชายติมครับคุณชายติมอยู่นี่ครับ อืม นี่คุณชายตินอ้าวพี่ดำลงมาพอดีเลย นี่ พี่ดำก็อยู่นี่ครับนี่ เจอดีครับเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่อง แมวยิ้ม channel ครับวันนี้ลาต้าลาไปก่อนครับลาต้าสุดหล่อลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม